สไนด์ซ้ายเห็นไหมเห็นไหมตรงป่าน่ะ
ไหน
โอ้ไม่เห็นนี่เลยว่าเมื่อกี้
เออบ่พี่บ่เอ
แม่งวิบวับวิบวับอะ ไปเลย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 สองตัว
ล้างค้างไอ้สัตว์
วิบวิบวิบ
น็อก
แหมอันนี้ M16 ไงไม่อยากได้ M4 แต่ง M16 อะ
เฮ้ยแต่มันยิงออกมาเป็นสีชมพูด้วย
น็อก
ยิงโคตรดี
เหรอ
ยิงกระสุนมาเป็นสีชมพูด้วย
อ๋อที่มันยิงเราอะน่ะสีชมพูนะ
มันชูกันวะ ดูนะดูนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวนะ
แย่
จ้าเอ
สวยสวย
ถึงเกิน20แล้วค่อยมาคุยกับกู
น็อกน็อกน็อก
พี่พี่พี่ใกล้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 
เออ
หมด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 
สวย
คุณภาพ
เกมคุณภาพ
Best game in the world
คุณภาพ
อุ้ยเกือบละ
ลง ลงลงแนวดิ่ง
แล้วก็ตัวกระเด็นแล้วก็ตกเลย
กูโคตรชอบเสียงอะ บึก
แปะเลยแปะเลยฮะ
บึก บึกบึกบึกเรียบร้อยเลยเนี่ย
มาดิมาดิ
มาสิ
กูขึ้นบ้านนี้ละมาเดินมานะต้องการคนนี่
มาสิ กำลังไป
ทำลูกซองมาแล้วเนี่ยไหน
ปีนมาต้องการคนมา
ไป เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขึ้นบ้านนี้ใครมาบิดลูกกรอยู่พุ่งชนประตูแล้วเดี๋ยวนี้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เสียงดัง
ไม่สนเข้าแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวกูปามีดใส่อะพี่เดี๋ยวเจอกูปามีดแน่
อืม ธรรมศาสตร์
อีชั้นนี่
เฮ้ยเพื่อนแม่ง
เอาเพื่อนไปถึงเมื่อไหร่วะ
เพื่อนไปใส่ด้วยแล้วเรากำลังขึ้นตึกอยู่
เอ้า เพื่อนกูถึงได้เอ้า
เอา โอ้นี่อ๋อมันรีบอยู่นี่
เพื่อนแม่งใช้อันนี้ขึ้นมาไอ้สัตว์ เราวิ่งบันไดกันทำไม นี่เราวิ่งบันไดกันมาทำไมเนี่ย
เพื่อนไปใส่ตุ๊ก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 เลย
ไรประโยชน์ชิบหาย
เพื่อนบอก
พี่ เสียชื่อหมด
first time ปิ้น first time ฝั่งนี้มี
ว่าเหรอ
กับน็อกกับน็อก กับน็อก
โอ้ย
ดาวพี่
ตายไหมเจอ
ไม่ตายดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
กูได้ใครมาไม่รู้เห็นคนนี่
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง พี่มารูนี่กูมารูนี่กู
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาพี่มาพี่ลงด้วยมา
มาพี่
อยู่ปะ
อยู่หลังนี่
หายไปไหนแล้ววะ
ตาย
อ้าว
ตายเลยปะ
ตายเลยตายเลยมันตายเลย
แล้วมาทำไมวะเนี่ย
โอเคงั้นหมดละ
โอ้ย ซื้อไว้เดี๋ยวสองอัน
ทำไมทองแดงขนาดนั้น
ทุกคนก่ออยู่นี่เด้อ
กด UAV
เข้าไปใกล้กว่านี้แบบ เอ้ยมันซื้อของอยู่ซื้อของอยู่ชัดเจน
ไปซื้อของอยู่ไป กูหลงแน่ๆกูหลงแน่
โยนไอ้ดรอปอยู่เลยไอ้สัตว์ เจอสตันกูแน่ ขาวหมด ขาวได้สาม
สตัน
ขาวหมด ขาวหมด
สตันหนึ่ง
ขาวหมด ขาวหมด กระเป๋าหมด ในวันนี้
หลังรถตายยัง
ตายหมดโอ้โห
เรียบร้อย
กองโจร
บอก กองโจรสัตว์ ปีนี้กันอยู่
โอ้ยเฮ้ยรถ จอด
เอ้ยข้างหลังวะ
ไกลมาก
เฮ้
กูว่าแล้วทำไมกูพูดไป3คำ4 5คำปิ้นมันก็ไม่ตอบ ปิวดัด
กำลังเห็นคนวิ่งเลยเมื่อกี้กำลังจะเล็งเป้าเฮ้
ปิ้น
ก่อแตกก่อแตก
กูไม่เข้าใจการเก็บเลเวลของ
โดนไหนโดนไหน อุ้ยถนน
อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งด้านหน้าตัวหนึ่งด้านหน้าตัวหนึ่ง
แค่ยิงกระสุนทิ้งไปหรือว่าต้องยิง
ของอะไร
ของ เกม
พี่โอ้โห
ได้
ยิงให้มันได้ยิง
ล็อกไว้กูจัดการเอง
เวลามันได้ยิงทีอ่ะแล้วมันถือปืน
มีตัวมีตัว
อ๋อ อ๋อคือต้องยิงให้โดนใช่ไหม
ได้อ่ะ ยิงให้โดนทำทีมทำแล้วต้องทำแล้วจะถีบก็ได้
ดาว
ก็ได้เหมือนกัน
หมดยัง
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว มีรถมาด้านหลังมีรถมาด้านหน้าพี่
เพื่อนมาแล้วเนาะ
ที่เดิมที่เดิม
ถือแป๊บ
มันตายไปแล้วนะเมื่อกี้
กล้อง
มีตัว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 
สไนอันไหนดี
อีกสองเหอะ
แต่ชอบ
กูไม่เห็นสามอันสุดท้ายอ่ะคือมันคือกล้องอะไรวะ อยาก
ไปละมันไปละ
เทอร์มอลมั้ง
กับ M4 ที่ scope ซูมแล้วตัวมันสีฟ้าๆนะโคตรเท่เลย
อย่าเลยเฮียเธอหม้อหลังๆใช้ไม่ดี
อย่าอย่าอย่าเลยพี่อย่าเลย
เอาใช่อ่ะ
ส่วนใหญ่เขาเอาไอ้โคบัตกันมาเยอะตาย
มาเดินค่อยๆเดิน
เรามาขึ้นรถบอกพี่
เออ
มันอยู่ที่เดียวกันอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่บ้านนี้เอ้ยมีเพื่อนมาเพื่อนโหลดมา
ใจเย็นเดินอย่าเพิ่งเดิน เรายังเนียนอยู่ มันเอารถบรรทุกแล้วมันเปลี่ยนเป็นรถบรรทุกรับรองจะมีความชิบหายเกิดขึ้น
กูเห็นบางคนมันแต่ง M4 ยาว
ไป
ๆดูมันเหมือนเป็น M16
เดิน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  เจอหน้านี้มี ใครลงไม่ปรึกษากูเลย
น็อก มันเอา airstrike ลงแล้วเพื่อนอะ
ข้างบนเหรอ
แตกหนึ่ง มีรถมาด้านหลัง
ก็แตกน็อก มาดิ
ลงรถหรือเปล่าเดี๋ยว เพื่อนมันอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนมันอยู่แถวนี้เว้ยหลังแถวเนี้ย
เออไอตัวที่มันยิงไอตัวที่มึงยิงเมื่อกี้ซ้ำไปแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว มันมีเพื่อนอยู่แถวนี้พี่เมื่อกี้มันกูเห็นแดงๆอยู่
เออใจเย็นใจเย็น
เป็น เป็น
อยู่หลังนี้
อยู่ในเกมปะ stream MC ให้ดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิว่า
มันไม่อยู่หลังมันโดดมานี่ว่า
ใกล้สัตว์เลยวะ
ไป
เรียบร้อย
ไอตัวขับรถไปไหนวะ
สงสารไหม มันขึ้นดอยไปนู่นแล้ว
มันลากเพื่อนมา
เราก็ควรจะขึ้น เราก็ควรจะขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนมี
เออแล้วแม็ก60กับ50นี่ต่างกันเยอะ
ต่าง
หมาย
ไม่
กันที่น้ำหนัก
มูฟเมนต์
มันต่างกันเออมันต่างกันที่ mobility อะมันลด mobility ลงอ่ะ
แล้วมันเห็นผลมากป่ะน้องว่า
อืมอืมผมน้องว่าเอา50ดีกว่ามันพอดีแล้วอะ
ไม่มาก
โอเค
อืม
นี่ก็ว่า60มันเยอะไปครับ
ไม่อยู่ที่ปืนด้วยดีกว่าถ้ากูนะ
เออ
ปืนอะไรอ่ะ
MG นะครับ
50ก็ได้50ก็ได้แล้ว
M4 M4 น้อง50จบเลย
ถ้าอยากให้โหด60ไปเลย
60มัน
เพราะว่าถ้าเล่นกับเพื่อนอะยังไงเราก็แทบไม่ได้ซ้ำอะถ้าเราไม่ซ้ำยังไงมันก็เหลือ
นัดไปหมด
แต่เอาจริงๆถ้าพูด
เฮ้ยเฮ้ยเจอละเจอละ
แต่กูพูด อีกอย่างคือถ้าพูดถึงอ่ะ ในอะไรนะ Warzone เนี่ยมันมีเวลาให้เล็งได้มากกว่า multiplayer ฉะนั้นกูคิดว่า Mobility เลยไม่ค่อยแบบอันนี้มากเท่าไหร่แบบซูมไวซูมช้าอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหม
ถ้าไม่ได้ชาร์จบ้านอะถ้าไม่ได้ชาร์จบ้านไม่มีผลมากหรอก
อืมคือมันมีเวลาให้ซูมเยอะกว่าเล่น multiplayer ไงแต่ multiplayer มันใกล้กันอะไรเงี้ย นั่งอยู่ในรถกันหมดนี่แหละ ทำอะไรกันดี
ตายหมดเลยกะ
ยัง
อุ้ยมันกูน้องกูน้อง พี่ สวย เออสวย
หมด
สวยสวยสวย
แป๊บเก็บของก่อนเดี๋ยวเดินมาเก็บ
โอ้โถเอ้ย
โอ้ยจะชุบไปขึ้นรถคืออะไรวะ
เอ้าแล้วมึงชุบกูแล้วมึงมันชุบจะเอ้า พี่ ไอ
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหนี่เลยเหรอ
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม มัน3 คนเนี่ยไปเลย
อะไรไอ้สัตว์วะอะไรไอ้สัตว์วะ
เออพี่เห็นละ เจ็บ
แต่พินแม่งโกงเกินมาเป็นแม็กคู่เลย
กูเข้าเอง
ไอ้ พินไหนขอดู scope หน่อยดิ
Sniper 001 คืออะไร
มันมีอะไรบ้าง
sniper สายซูมเร็วยังไม่เคยลองเดี๋ยวไปลอง
โอ้กดผิด
ถ้ากูออกไม่ได้นะไอ้สัตว์
อะไรมึงต้องเออ
ข้อแตกหนึ่ง
ทำไมแรงมันลดวะปิน
อุ้ยอุ้ย
มันรีใหม่หมดเลยว่ะพี่
เหรอ
เฮ้ยผีสัตว์
โอ้ชื่อเพื่อนมันซ้อนเลย
อุ้ยด้านล่างโอ้ ย
อะไร
ช่วยกูดิเออ
จะโอเปลหลังๆเรื่องกัน
ข้างในอะเหรอ
หมดหมดหมด
ใช่
โอ้พี่เอ้ย
อุ้ย
อะไร
ย่างที่
เย็ดเคทำไมมึงใส่ได้อะ
กูโดนอีกละกูโดนอีกละโอ้
ไหนวะเดิน
มันอยู่ไหนไม่รู้พี่มันอยู่นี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 ่
เท่จัดเฮีย
ไฟ
ข้างนอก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 
ไหนไหน
ใครสู้ปืนยูนิคอร์นกูได้
คนตัวไหนนะ
ขวาขวาขวาหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เวน
คนตัวไหนวะ
ตรง
นี่หรอ
โอ้โห
ตรงคอนเทนเนอร์แถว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 แท็กนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
เป็นเทอร์มอลซูมสองอัน
มันปืนเดียวกูนี่ว่า
โอ้ปิ้นมึงเล่นจะเวลตันแล้วเหรอปืนเนี้ย
ตันแล้วดิ
โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยหงุดหงิด
ฟาร์มที่ไหนมา
วาริเบอร์ซูมนี่
เลยว่ะ
กูเล่นอยู่แล้ว
คือ ที่สโคปใสมัน
ใช่สโค
วงบีบ
เอ
ปมันไม่ใช่เทอร์มอล
นะครับวงบีบ๊นะครับ
ะ scope thermal สุดท้ายกากสัตว์ไอ้เหี้ย scope อันนี้ scope อันที่สองของ
ถ้าโคเนมนี่นะโคเนม
SVD มั้ง
เป็นสโคปเหมือน
เซ็งเลยอดเล่นเลย
เตาอ่ะ
ไอ้3.5เองนะนี่
โอ้ยเชี่ยค่าไป12
ใช่คูณ 2.5
เอาจังวะ
เออตอนนี้มาเฉย
เออแชมป์แล้วมั้งเนี่ยเอาดิเอามาดิ
เฮ้ย Merc thermal อันเกือบสุดท้ายดีสุดน้องปิ้นกูว่า
ไม่มันก็คือ thermal ที่มันติดในปืน
เนี่ยปิ้นเดินดูนี่เห็นไหม สุดเทพ
เออ
อ๋อ thermal ติดปืนที่เราเล่นปกติทั่วไปเหรอ
เออที่มันเป็น เขียวขาวอ่ะ
โอเด้ง
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยปลดล็อกปืนนี้เลยว่ะแม่งเล่นไม่ไหวสไน
มีตังค์ไหมวะมีอยู่ อู้อู้โดนแล้วโดนแล้วเราโดนแล้วเรา
โอ้ยเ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 อ้ย
กูจะลองเล่นแบบซูมไว้เชี่ยไม่ชอบสีเลยเปลี่ยนสี
โดนแล้ว กูจะไปช้อปปิ้งสักหน่อยไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย หรือว่ามันยิงอยู่
ยิงกันอยู่
กูได้เสียงแปลกๆว่ะเสียงเหมือนเก็บเสียงมันจะทางเนี้ย
รอรอรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยอันนี้สวย
นี่ไงนี่ไงมียิงด้วย
ซ้ายมือโอ้โห
We got hamburger we got hamburger
ช้อปปิ้ง
แล้วมึง
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่ได้แล้ว
ปั้นเวลปืนอะไรต่อ
ช้อปปิ้งไม่ได้แล้ว
ช้อปปิ้งไม่ได้แล้ว
ไม่ปั๊ม
เล่นเลย
เข้าตึกนี่ดีกว่า
พอใจแล้ว
ไอ้เหี้ยสไนพอเวลตันแล้วแม่งง่ายสัตว์เลยกู
แน่นอน
สไนตัวไหนนะพิมพ์
เหี้ยปิ้นสไนตันอะ
โอ้ยโคตรใกล้พี่ข้างบนพี่ข้างบน
เถื่อนสัตว์
กูอยากได้สองปืนปืนบ้างว่ะ
สวยพี่ อีตัวบนเขาใช่ไหม
ปิ้นดูร้านค้ามึงดิร้านค้ามึงดิ
เฮ้ยเอาจังวะ
เซนี้มันโหด
เฮ้ยพี่เซนนี้เอาวะ
หัวมันโหดเกิน
เหี้ยไลเอาเหมือนกูเลย
MP 7อะ MP 7มันนิ่ง
เนี่ยกูอยากได้ปืนเนี่ยพี่
MP7 มันโกงไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
สวยสัส
SMG อ่ะถ้าเล่นในอาคารเนี่ยก็ได้เปรียบ
เอ๊ะสวยยังไงเนี่ย
สวย
เดี๋ยวดูร้านค้าอื่นดิไม่เอาพวกนี้กูไม่ชอบอันที่มันดูร่ำรวยชอบคนปั่น
SMG ใครบอกเกมนี้ไม่มีประโยชน์วะว่าประโยชน์มันเยอะนะเว้ย
ใครพูดอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยแน็กคัลเลอร์ดิคัลเลอร์ดิ อันนี้นะกบ ไอ้ ปืนลายค่าน้ำมันนี่หว่าออยสปิก
เฮ้ยพี่พี่พี่ซ้ายพี่ซ้าย
มันกูไม่เห็น
สไนสไนซ้ายเห็นไหมเห็นไหมตรงป่าน่ะ
ไหนไหน
โอ้ไม่เห็นนี่ไงวะเมื่อกี้
มือบ่พี่บ่เอ๋
แม่งวิบวับวิบวับอะ ไปเลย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 สองตัว
ร้านค้าต่าง
วิบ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 
น็อก
แหมอันนี้ M16 ไงไม่อยากได้
เออ
MC แต่ง M16 อะ
เฮ้ยแต่มันยิงออกมาเป็นสีชมพู
น็อก
ยิงโคตรดี
ด้วย
เหรอ
ยิงกระสุนมาเป็นสีชมพูด้วย
อ๋อที่มันยิงเราอะน่ะสีชมพูนะ
มันชุบกันวะ ดูนะดูนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวนะ
เย้เย้
เออจ้าเอ
สวยสวยสวยพี่สวยโอ้
เอ้ยอันนี้ตัวกูนี่หว่า แต่กูแม่งสายจ็อกกิ้ง
เป็น
โอ้โห
ไม่ไหว
ปืน
ไอ้เหี้ย 16ตัวไอ้พี่ฆ่าไป 16ตัว
แล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันเยอะ
GRAU นี่ปืนที่อะไรวะกาลูกา
เฮ้ยเหมือนแพ้
เฮ้ยโอ้โหช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
คือปืน
แพนด้า
พวกมึงยิงกันครึ่งแมปแล้วเหรอ
โอ้โหไอ้พี่ไอพีมันฆ่าไป16ตัวพี่
เอ๊ะพีมันนูบไอ้สัส
กระจอกว่ะ
<laughs>
เออจอว่ะ
เงี้
ถึงเกิน20แล้วค่อยมาคุยกับกู
น็อกน็อกน็อก
พี่พี่ใกล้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 
เออ
หมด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 
สวย อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ที่รัก
แชมป์
แทมมี่ โหดล้ำไปเลย
อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
โหด
ฮ่า
น็อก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 
อีกตัวอีกตัว
หมดล้
เอ้ายังไม่แชมป์เหรอวะเหลืออีกเหลืออีกมันน็อก
ชิบหายละขอเถอะขอเถอะ
ล้ำมานี่
โอ้ยเหี้ยปิ้นแม่ง
โอ้ไม่มีเกาะ
สไนหมดเลยว่ะ แต่กูต้องแต่งโหลดเอาเล่นเล่นสี่คนแล้วอ่ะเฮียเอาโค้ดอย่างนั้นออก
รอก่อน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 
ำถ้าเราไม่ใส่ scope ได้
ให้เพื่อนกูไปเป็นโดรนไว้
ใครโผล่ก่อนแพ้พีนั่นน่ะโอ้โห
ถ้าไม่ใส่มันจะเป็น scope ปกติที่มันแวบๆอ่ะ
ถ้ามันใจเย็นดาวไซด์รถปะวะ
เออไม่
จริงเหรอก็ไม่ใส่
ใส่ไปเถอะ scope อ่ะใส่เหรอ
พีซ้าย เพื่อนมา
ก็มีให้อยู่แล้ว
มันนอน
ท่อยาวใส่
มันนอน
ก็นอนไงก็นอนไง
ใส่ท่อสั้น
โคตรเหี้ย
โอ้ที่สอง
กา
มันนอนศพเพื่อน
ท่อ ใส่ท่อมันไกล
แล้วเพื่อน มันพูดไม่ได้ไงเข้าใจไหมเดิน
ใส่ท่อสั้น
ดู
เออ
สต็อกดิสต็อก
ดีละที่สอง
กูไม่รู้มันนอนละ
อ๋อสต็อกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลย
กูลองเอา scope ออกแล้วไปใส่สต็อกดู
ทุเรศสัตว์
มีแบบซูมไวแบบซูมไวจัดๆ
ทุเรศเหี้ย
ก็มันจะต้องแชมป์ไงก็เขาก็อยากได้แชมป์
ล่าง
อันนี้แหละเออนี่
ไง
และกูเกาะหมดทุกอย่างหมดห่านกระจอก
สวย
เออเป็นทหารกระจอกอย่างนั้นเหรอ
ไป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 
ร้านกระจอกอะเกาะศูนย์อะ
ใช่เป็นทหารกระจอกนะไม่มีเกราะสู้ชาวบ้านเขา ไม่มีงบซื้อเกราะอย่าง